เนาะเนื่องใน วันแม่ยิ่งเนาะพี่น้องวันแม่หรือว่าวันแม่ยิ่ง
เบรกมันอยู่มันก็สูง
อันนี้อันนาไว้ให้ใส่ อันนั้นน่ะเงินแฟนคลับฝากมาเนาะแกลีก100,000เนาะอันนี้เป็นเงินแฟนคลับฝากมา สวัสดีท่านผู้ชมก็พบกับสอง thip channel เนาะซึ่งในคลิปนี้ทิปกะ
เออไข่ ไข่
สิไปหาแม่เฒ่าอยู่บ้านตุ้มแย่เนาะพร้อมทีมงานเนาะทุกคนก็มีน้องแฮปปี้เลยนำหนาเนาะเจ้าภาพ
บ๊ายบาย จะพา
แล้วก็มีอันแม่น้อง dream เนาะทุกคนแล้วก็มีน้องตายเนาะแล้วก็แพนด้า
พิเศษการแพนด้า
<laughs> มีแพนด้าเนาะแล้วก็อันนี้เขากำลังมาแต่สื่อเครื่องเนาะที่จะไปเฮ็ดกิจกรรมอื่นแล้วก็สื่อกระป๋องปลากับบัดนะ
ปลากระป๋อง
สื่อปลากระป๋องเนาะกับมีแล้วก็ ไข่เนาะทุกคนไข่อยู่นี่เนาะเผื่อจะไปให้ แม่เฒ่าอยู่บ้านตุ้มแย่เนาะฉะนั้นทุกคนมื้อนี้เฮากะสิพาไปบ้านตุ้มแย่เนาะเนื่องใน วันแม่ยิ่งเนาะพี่น้องวันแม่หรือว่าวันแม่ยิ่งสากลเนาะก็เลยแบบไปหาเพิ่นแหน่บ่ได้ไปโดนเลยเนาะพี่น้องเนาะฉะนั้น
อัน เราจมห้าอยู่ได้แล้วว่าอัน
เราจมหาอยู่บ่
แฮปปี้กับอันนั่งถีบหากับบ่เห็นมาบ่มีเงินใส่แล้วเราว่า
<laughs>
เห็นเราไปขายมันให้มื้อนั้นทวง2,000แล้วว่า
โทขายมันบ่ไปคุณมัน
มันอันสังคู่บ่มันอันนั้นมันแก้ว
มันแซง มันแก้วละปู
เราปลูกในเฮือนเราว่า
เน่เพิ่นคิดฮอดแล้วเนาะทุกคนฉะนั้นเฮาก็สิพาทุกคนไปเยี่ยมคุณยายนำกันเนาะซึ่งงบที่ทิพย์ใช้ก็คือจะเป็นงบที่พี่น้องฝากมาช่วยเหลือเป็นงบของโรงเรียนเนาะแล้วก็สิแบ่งงบส่วนหนึ่งออกมาเพื่อซื้อเครื่องเนาะพี่น้องฉะนั้นก็
เฮาสินั่งนาเด้อ
เฮาสิไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่ส่งเงิน
จังไหนจะลงเฮือนจะอีกนะ
เบิ่งเดี๋ยวเข้ามาจะสิลงเพื่อน
มาเพื่อทำบุญผ่านช่อง thipchannel แล้วก็ทีมงานเนาะทุกคน
อาใช่ว่าเครียดเมียน
บอกเกียดกะเอามาสินั่ง
ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บใหญ่ความไข้อย่ามีแล้วก็มั่งมีสีสุขความ รุ่งเรืองเข้ามาในชีวิตและก็พบแต่คนดีๆได้รับแต่สิ่งดีเข้ามาเด้อพี่น้อง
อย่านั่งคลีนเจ้าฮะบ่ได้จัก อ้าว
โคตรแม่เหล็กฮะ
วันนี้ตายบรรยาย
นี่เนาะพี่น้องสภาพรถลู่ๆเฮาไปซื้อเครื่อง แกสิได้ประมาณนี้
เพื่อนด่ากันสุกก็เลยคน
แพนด้าก็ว่า
ไปเด้อเอา
เป็นน้ำเขาว่าแจก
โอ้รถง่ายๆ
เป็นไงเนาะเขาอันนั้น
ลงด้วย
ได้เครียดมาพี่น้องเอ้ยซื้อเมื่อให้แม่
แก้วนั่งนะ ยิ่งอ่ะเนาะ ได้ให้แฮปปี้จับกัน มาทางเข้า
โอ้
เอาป้าปลาเอาเขาเพลงเด้อ นะ
ครับเอาครับ
เบิ่งข้างล่างให้แน่บ่เห็นหู
แบบว่าอยากกิน
เด็กมาบ้านนี้คนไปขี่ไล่เด้ข้างหน้ากับแม่
เออ
เด้ง่วงง่วงง่วง เอ๊ะง่วงหน่อยเจ้า ง่วงหน่อยเจ้า
เก่งเก่ง
ง่วงหน่อยเจ้า โอ้ยลีบ่ได้เลย มันบ่เลิกเนาะ
เบรกเบรกมันอยู่มันก็สูงหนึ่ง
โอ๊ยโอ้โหใส่โอ้โหตอนนั้นใส่เบรกตอนนั้นโอ้โหเลย
เล็งลงเดียว
เบรกลูกเดียว คันว่า
รถมารถมา
ที่ไปให้รถเร่ง
คอยเด้อคอยเด้อ
เต้ ไม่จะไปก่อนระวังรถคันนั้นเขาถอยให้เฮาเขาถอยให้เฮา
เออเข้ายานเข้า
เขาให้กลัวไป
ปีกแล้วบอกคอยบัจักเบรกรถ
เข้าเบรกมาไล่ก่อน
ผมกับพึ่งได้
โตแทน
ยานรถ
เบิ่งเบิ่งเอาข้างล่างเบิ่ง
มีแต่จับอย่างเดียวเนาะบ่ได้พา เขายานไทยโต๊ะพี่น้องไข่ไข่ไข่
เป้าคุณแย่ยินดีต้อนรับบ่แม่นบ่ ว่า มาเป็นเท่าดีใจว่าสั่นซื้อมาลาย
ซึ่งอันนี้ก็แม่นสีสันตลอดการเดินทางด้วยซาเล้งเนาะพี่น้องส่วนหลายมันก็สิแบบมักตายกลางทางแล้วก็ปลดเลขยากเนาะเพราะว่าเป็นรถที่ว่ามีขาดเนาะฉะนั้นเวลาที่แบบว่ามันนั่นตายก็ต้องได้ปลดเลขตลอดแล้วก็เลขมันแบบว่าเหยียบแห้งมันก็ไปเนาะพี่น้องต้องได้หักมันมาคืนตลอดอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่ว่าสร้างสีสันเนาะทุกคน
ป้าบ่นี่จน แม่นหมดนี่
แม่นบ่เออปังปาหนึ่ง และอันนั้นแต่หนึ่ง ไข่แต่หนึ่ง
และอันหนึ่งของ
ไข่แต่หนึ่งเข้ามาแถวสวนดิ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าเรือนของแม่เฒ่ากงซีเนาะพี่น้องซึ่งเป็นแม่เฒ่าที่ว่าเพิ่นมีลูกสติบ่ดีเนาะแล้วก็มาจอดรถไว้อยู่หน้าเรือนซึ่งตอนนี้หั้นลืมเปิดไมค์เนาะทุกคนก็เลยว่าบ่มีเสียงนั่นเอง
เนาะทุกคนตอนนี้เฮาก็ฮอดบ้านตุ้มแย่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็เฮาสิมาบ้านหลังที่หนึ่งเนาะ บ้านหลังที่หนึ่งก็คือบ้านแม่เฒ่ากงซีเนาะทุกคน ป้านาผู้บ่าวแนว <laughs> พูดกำลังหนัก ฮะ มันน่าเห็นแล้ว <coughs> กำลังย่ามแรงรู้สึกว่าเข้ามาเธอได้กระถือแต่ย่ามแรงเลยเนาะ เพิ่นพอดีอยู่เพื่อน สวัสดีแม่เฒ่า แค่นี้ยัง พอดีได้กินต้มไก่วันนี้นะ สิต้มไก่เป็นบ่แม่เฒ่า
ไก่ใหญ่มาใส่
เอาโหลดเออ เลี้ยงไก่
เอาไก่มาแลกเอาไก่
ฮะ กำลังเกลือไก่เนาะพี่น้อง ขึ้นมาทางทีแรก
จมห้าหัวโอ้ยเข้าไปใช้ได้ลูกหลานเนี่ยบ่เห็นบ้าดิ
จมหาอยู่
จมห้าแล้วเฮ้ย บ่ได้กินอาหารเฮกแล้วก็จมห้าแล้ว
บ่ได้กินอาหารเถิง <laughs> จมหาแหละ มาแต่ไซเมื่อกี้นี้นะ
มาจะไปทอกอันนี้แล้วจังว่าอันกระตาอันนี้ไปถอกเก็บแก้วเก็บจอกมาหมดนะหมดนั้นในข้อหาก็ยังบัดตี
เพลงลาวติ เพลงลาวบ่เป็นหยังดอกปกติ ฮะ
ยังบัดตี ผมได้เสือนี่ ไปหาแก่เสือตัวนี้
ไปแก่เสือก่อนเด้อ
โอ้ย
พี่นั่งพี่ไม่เท่านั่งพี่
คักเนาะนุ่งเสือปีนออกมาเท่า
นั่น
ไม่ได้บ้องแม่เท่านี่ก็เห็นได้
อันนี้ เขาก็บ่ได้เห็นยังไงเขาก็มีแต่มาหมอบแล้วก็ไปก็บ่
มาไอ้ช่างอันนี้ ไอ้นี่แล้วว่า
ได้เห็นยัง ฮะ
เอาเพิ่นคืนนี้
อ่ะ
นับเขามาทีเราเพิ่นบอกเอาโต
พอแล้ว อันนี้เอามาหากินกลุ่มบ่ถอดตอนนั้นได้จักมือเนาะ มีไข่ บ่ได้อันนั้นหลายดอกมีแต่ว่ามาแล้วก็สิไปต่อเนาะ
ไปทางไหนอีก
ไปจัดกิจกรรมต่อ
ไป
อันนี้อะนะเอาเงินให้แม่เฒ่าไว้ใช้ เงินให้แต่ก่อนมื้อละบ่
โอ้โหมันอย่างนี้เบิ่งแน่ญาติชื่อพ่อเฮือนก็ปานนั้นญาติชื่อเขาก็ปานนั้นชื่อพ่อเฮือนก็หันแผ่นนึงหันแผ่นนึง
สิซื้อสิอันซื้อแล้วแล้วบ่
ชื่อแล้วก็บ่ได้หมดแล้วมันบ่พอนี่เลยบ่มีเงิน
ทางใดทางใดบ่พอ
อ้าวเงินบ่มีนี่แหละเหรอ
บ่สิใส่ทางใดอีก
อ่ะกลัวพระเอิดบ่เบิ่งบ่กลัวมันขาด เบิ่งนะป้าน้ำมันนี่ก็นี่
นี่ก็สิอันใหม่หมดเลยบ่
จะได้อยู่แล้วหากว่ามันบ่มีอะไรก็ย่าหน้านี่
บ่
โอ้ย
คันอยากได้มื้อหน้าสิซื้อมาให้
ซื้อไปได้คันว่ามีจะแขนจะทองบ่ได้กัน
เอาซองแผ่นวะ
คันให้ละก็แห้งเอาแล้วมันบ่พอนี่อันนี้ก็เอาผ้าแพร่อ่ะ
บ่อยากหั่นแหละ สิใส่อันนี้นำ ป้าแพนด้า แพนด้า <laughs> มีความพยายามเอาขึ้นมาในใต้
ขึ้นมาเนี่ย
มึงดูหั่นน่ะ นางในไซบัดนี้เซตเอาเซต
เช็ดไข่
เซตบัดนี้
บ่ได้
อันอยากได้อันผ้าใส่เฮือนเนาะเอาอีกจักแผ่น
อยากได้ อัน ผ้าเนี่ยก็อยากได้เขาก็อยากได้ถ้ามันมีไว้
อันเอาอีกจักแผ่น
มึงเจ้าให้ได้กับพุ่นแล้วสิให้แพนพุ่นเลยขึ้นว่าให้ คันว่าบ่ให้แล้วก็ย่าหาว่าพื้นว่ามัน คนมันล้มแล้วพักกระตู้ก็บ่มีแล้วก็
อันซีแอมนี่มองนี่แม่นบ่ มองนี่
ทางกูแล้ว
แล้วก็ตัวนี้
ก็จะได้
แล้วก็ทั้งเทิงมาหั่นเนาะ
ทางเครื่องยาหัวมันยามัน
เอาแต่เพียงนี้ติ
แค่ ทางนั้นแล้วมันบ่ดีจังว่าได้ห้าแสนก็จะ
อ๋อเดี๋ยวอันนั้นจังนั้นจังไปหล่อเบิ่งเนาะเออ
บ่ได้แท้ก็ตามแทนก็เอา ถ้าเราบ่เจ้าซื้อให้
โอ้ยซื้อให้ได้อยู่
จ้า
อันนี้อันนาไว้ให้ใช้ อันนั้นน่ะเงินแฟนคลับฝากมาเนาะแล้วก็เอามาให้
เงินแพง
เงินพี่น้องฝั่งไทยทั้งอเมริกาฝากมา
สาธุเด้อพี่น้องอยู่ทางอเมริกาก็ได้ทางนี้ก็ดี สาธุเด้อที่พระพรให้พรไทยทำอีต่อเด้อย่าพ่อย่าแม่ท่านเงินท่านเข่ากำลังไล่มากสวยท่านทั้งกล้วยและอ้อยก้านข้าวเครื่องทันคอยพรสวรรค์อยู่ชูไปดึงจองถึงสวรรค์ของน้องของถ่าอยู่เทิง
มาเอาพ่อเนาะพี่น้อง
อย่าได้วนโลกใต้โลกก้าโลกลุ่มโดยพระท่านห่อหุ่มเอาเจ้าถุยม่านโดยพระท่านย่อยู่ชูไปถึงประทีป ที่ไปช่องลงแล้วเลยขึ้นสู่สวรรค์อย่าไปแห่งห้องมนุษย์โลกบางคนขอเป็นราชาดังองค์พระเจ้า ขอมีนางสนมเผ่าขอระวังทุกวันอย่างเด้อย่ำเช้าย่ำแรงมีหักเพลงหักคัดขีบห้องแน่ห้องกลมนอนเด้อมันยืนมันยืนเด้อ
สาธุสาธุ
เมืองนอกเมืองหน้าก็ดี
โดย บ้านล้างทำอิฐแม่นเสร็จไปแล้วเนาะสำหรับเฮือนแม่เฒ่ากงซีบัดนี้เฮาก็สิไปเฮือนแม่เฒ่าสวนเนาะแต่ว่าตอนนี้แม่เฒ่าสวนมาอยู่พูน ไปหาแบะเนาะทุกคนแต่ว่าเฮาสิเอาเครื่องไปปะอยู่เฮือนเพิ่นเนาะแล้วก็เมื่อเพราะว่าอันเมื่อกี้อันแฮปปี้เจอกับเพิ่นแล้วเพิ่นบอกว่าต้องไปหาแบะก่อน
เพิ่นว่าไปหาแม่ก่อนเผื่อเมื่อเฮือนมาหาอีกมันค่ำเพิ่นว่า
เพิ่นบอกว่าต้องไปหาแบกก่อนถ้ามาเฮือนแล้วกลับมาใหม่มันสิค่ำเนาะพี่น้องแต่ว่ามันก็สิค่ำเฮาคือกัน <laughs> เฮาก็เลยว่าสิไปเอาเครื่องไปปะไว้อยู่เฮือนเพิ่นแล้วก็ จึงออกมาหาเพิ่นอยู่นี่เนาะแล้วก็จึงกลับบ้านเนาะพี่น้องฉะนั้นตอนนี้ก็สิไปเฮือนเพิ่นต่อ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติ
เดี๋ยวบัว ตะคล้องตะคล้อง
ผู้อยู่เด้อพี่น้องวันนี้ แม่น้องดีเป็นผู้อยู่ออกกำลังกาย
มันบ่ได้เนาะทุกคน บ่ได้ มาตายที่บ้านแฮปปี้เนาะทุกคน รถนี่นะ
ที่เป็นทางกู
ไอ้แกลีก ว่าเพิ่นด่า โอ๊ย ไว้นี่แหละ ฮะ อันนี้ไว้นี้ว่าแก้วมันบอนไก่บ่ตอดติ
ตอด
ไก่เบิ่งไก่
ยัง
เขียดแล้วไปจับมาวันนี้ ป้าขาดเลย
นี่ขนมขาด
เอาขนมไปขาดตัวไหนนี่ ไป
มันเป็นยังไม่เท่า ขวโลดขวโลด
ครัว ค่อยละเหลืองแล้ว ทุกคนสุดท้ายเราก็ต้องย่างไป
เสียคุณ
ฮะ
เรือแล้วทางได้
เพื่อนนั่งผุ่น ปี บูเมนเดย์เนาะทุกคน
บ่แม่นเป็นนำทางบ้านเขาได้รถเจ้าหันมันบ่ดีเอง <laughs> วางไปก่อนจะไหม
บะหลดจนตายเลยเนาะทุกคน มาบ้านแฮปปี้ เมื่อกี้ไปทำสวนอยู่นอกแต่ว่าตอนนี้เพิ่นมาหอดเฮือนแล้วเนาะ เบิ่งดูโทรทัศน์ยังเบิ่งได้อยู่บ่ โอ้ <laughs> ผมต้องไปเขาทางนั้น
ดูบ่ได้
แสดงว่าผู้ได้สิเขาแล้วผู้นั้นใครเอา หอดแล้วไม่เท่าโอ้ตายตาย อาจารย์โทรทัศน์ก็ยังเบิ่งได้อยู่บ่ เมื่อย
เมื่อย มาหอบบ้านเขาดิ
ซุมเฮาก็เมื่อยคือกัน
เอาพิมพ์แล้วว่าพอกไข่ ที่เอาใส่ตังสบัดนี้
ว่าตั้งให้มันแตกมัน
<laughs> มันแตก ตัวเองอันแฮปปี้ไปเอาอันนั้นมาเลือกเอาไข่ออก
อันเนี้ย
เอาอันนั้นเอาเยี่ยงก็ได้เอากระทุงก็ได้แล้วก็แพร่มาเศษไข่ มันแตกเดี๋ยวมันสีเนาใส่กันเนี่ย
แตกได้ลูกเติบ
หน่วยเดียวแล้ววะ
ตายแล้ว นี่ก็มืออื่นกินได้ไหมเท่าตัวมันแตก มะหมี่ อันนี้ ไข่แต่หนึ่งอันนี้แต่หนึ่งเนาะรวมไปเท่ากับ170,000เนาะมีซองแก๊สแล้วก็ไข่ซองแตะแล้วก็กระป๋องปลาซองปองเนาะพี่น้อง แล้วก็ อันจะมอบเงินให้100,000เนาะอันนี้เป็นเงินแฟนคลับฝากมาเงินอันพี่น้องทางฝั่งไทยทางอเมริกาฝากมา สบายดีเอียงก็สุขสันต์วันแม่ยิ่ง สุขสันต์วันแม่ยิ่งเด้อวันนี้นะ มื้อนี้วันแม่ยิ่งวันแม่ยิ่ง วันผู้หญิง <laughs> วันนี้วันแม่
เออ
แฮปปี้วันแม่เนาะ
ขอบใจ
ไว้ใส่เงินเดือนแล้วยังอยู่บ่ <laughs> เงินที่ให้แต่ก่อนยังอยู่บ่ เงินที่ให้แต่กี้ยังบ่
มาชิยังแม่นช้างว่า
มันสิยัง
เที่ยวมาเที่ยวผู้มือนี่ก็คล้องอยู่ก็บ่เห็นเข้ามา
มื้อนี้ก็คล่องอยู่ นี่มีแต่คนกินโหดได้ทุกคน <laughs> เนาะสั้นก็ พอดีอันช่วงแล้วนี่บ่ได้มาโดนเติบเลยเด้เนาะ สิมาเมื่อใดกันอันนั้น อันนี้ก็เมื่อต้องเฮ็ดเวียกต่อ <laughs> อันนี้เอาเข้าไว้แล้วก็สิเมื่อเนาะแม่เฒ่า ก็อยู่ดีมีแห้งเด้อ
เออขอมกขอบใจ
สุขภาพแข็งแรง
กินมีแต่เขาเอานี่ให้กินแล้วกินกินแล้วก็นอน
เขายืนให้กินแล้วก็กินกินแล้วก็นอนเนาะเพิ่นว่า
เอาของกิน บ่มีมากก็
ค่าไฟขึ้นหลายบ่ตั้งแต่ติดตั้งโทรทัศน์นี่
เฮ้
ค่าไฟหลายขึ้นบ่หรือส่ำเก่า
เขาช่องเหือด เขาก็บ่จักเขา
เขาเสีย
มันจะเขาเสีย
เอ้าอันนี้เอาไปไว้ให้แม่เฒ่าแฮปปี้
อยู่ดีไม่แห้ง
เอาเขาไว้ในแล้ว
เมียนใช่ไหมเท้า เมียนใช่
กูที่เอาเขาไว้ดอก
ทุกคนหลังจากที่แบบว่ารถใต้เนาะเมื่อบ่ได้แล้วก็เลยแบบโทรน้องทรายมาเบิ่งเนาะทุกคน นี่สมาเล็กก็มานำฮะ เออคือว่าไปนำซะ คือไปนำเด้ได้เลย <laughs> จะสิครับบ่อยแก้ว <laughs> ได้เลยมันอันใดมันตาย ในไส้มันเป็นยัง ไส้มันขาดซื่อๆไปแล้วทุกคน <laughs> สางมาแล้วมันได้เนาะ เมื่อก่อนวันนี้
อันนี้แซง
นี่แสงอันนั้นสาง บ้านตุ้มแย่เนาะบ้านแฮปปี้ มาขึ้นมาขึ้นไวไวมาขึ้นเด้นี่ ไวไว ไวไวขึ้นขึ้น ขึ้นในไซ เอาขึ้นก็ขึ้นเอา ไปกันเด้อ อันนี้กะ ต้นเหมือนกันนะทุกคน ตายยืน นี่เนาะพี่น้องก็จบไปแล้วสำหรับ Happy Women Day เนาะซึ่งงบที่ทิพย์เอาไปช่วยเหลือแม่เฒ่าก็คือเป็นงบที่แบ่งออกมาจาก งบโรงเรียนที่จะไปจัดอยู่บ้านโนนยางเนาะพี่น้องซึ่งรวมทั้งหมดก็คือ 370,000 ซึ่งซื้อปองปลา2แพ็คแล้วก็ซื้อหมี่2กับเนาะ2กับ2กับเนาะ2กับแล้วก็ซื้อ อันน่ะไข่ซองแตะเนาะพี่น้องรวมเป็น170,000แล้วก็ให้แม่เฒ่าไว้คนละเฮือนก็คือเฮือนละแสนฉะนั้นรวมทั้งหมดก็คือ370,000เนาะพี่น้องอันนี้ก็ขอบคุณทุกคนเด้อที่ไว้วางใจทำบุญผ่านช่อง Thip Channel และก็ทีมงานเนาะพี่น้องขอให้อยู่ดีกินดีมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีแต่โชคมีแต่ลาภเด้อก็เจอกันใหม่ใน คลิปหน้าแล้วก็สรุปอีกเทื่อนึงในคลิปหน้าเนาะหรือว่าในคลิปกิจกรรมอยู่บ้านโนนยางเนาะพี่น้องฉะนั้นก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย